พี่นิคมนะครับ พี่ลินพี่ลินมานะครับผม <laughs> น้าแบงค์สวัสดีพี่ลินคนสวยนะครับนะครับผมจากน้าแบงค์ครับ <laughs> รู้จักกันก่อน อานิคมสวัสดีค่ะนะครับเขาอยู่ไหนล่ะบัดนี้ ตัวเขาอยู่ไหนล่ะ เอ๊ะเขามาคือมาโผล่ในช่องผมตัวเขาอยู่ไหนนะครับผม คุณพ่อพี่มนสวัสดีครับนะครับผมจะบ่าวเพชรนะครับผมบ่าวเพชรบวกหนึ่งด้วยจ้าจากพี่มนต์ปุ้ยนะครับนะครับผมสวัสดีครับน้องแบงค์สวัสดีครับนะครับผมจากพี่ลินนะครับผม นะครับขอบคุณน้องแบงค์ด้วยเด้อนะครับผมที่มาส่งกำลังแรงใจให้เนาะนะครับผม มาแนะนำหลายๆอย่างด้วยนะครับลินทูจ้าจากพี่นิคมนะครับผมพี่พอพี่มนก็ส่งสติกเกอร์มานะครับผมธนาคารนะทูจ้าน้องนะครับผม <laughs> จากพี่นิคม ธนาคารด้วยนะอ๋อ นิคมนะครับผมมานอนใต้ต้นโพสามคืนเด้อ <laughs> ที่ได้ ได้สามตัวเลยติคืนละตัวติพี่มุนปุ้ยอ่ะเอาคืนละตัวบ่นะครับผม นะครับ พอดองนะครับผม กินข้าวอะไรกินข้าวแรงย่างนะครับผมนะครับผมแต่น้องลินนะ แม่ดองนะครับจะพี่มุนปุ้ย <laughs> พอดองกับแม่ดองก็คุยกันนะครับสวัสดีคุณลินเดี๋ยวพี่พรพิมลนะครับผมพี่พรพิมลสวัสดีค่ะนะครับผมนอนแล้วจ้านะครับแม่ดองมาที่ <laughs> ยาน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 แม่พี่นิคมนะ <laughs> น้องพันนะครับผมฝากน้องพันด้วยเด้อน้องเพียนดำไหนจะได้เป็นผู้พันกับเขาละสมชื่ออีกทีเถิดนะครับผมได้บ่พอห้าร้อยอยู่ โอ้ยนะครับปานนั้นละชื่อน้องพันนะครับผมเป็นนั่นแค่หลักร้อยอยู่อันไปซอยน้องพันได้เด้อพี่ๆน้องๆเด้อฝากน้องพันด้วยนะครับผมขอหกตัวครับ <laughs> เริ่มตอนนี้จ้าพี่เตยทำอะไรอยู่นั่งไล่สดนี่แหละน้องพันนี่เฮ็ดหยังล่ะ <laughs> โอ้ยน้องคือยังจะถามจังสั้นนะก็นั่งไล่สดนี่แหละเด้อ ตัวจะว่าไปวิ่งสี่คูณร้อยเมตรกับบ่แม่นแล้วก็นั่งไล่สดอยู่เนาะ <laughs> น้องพันคนสวยจากพี่ลินนะ <laughs> โอ้ยเออน้องพันนะครับผม น้องพันน้องพันทุจ้าจากพี่นิคมนะครับผม ขามาไหนเบิ่งก็อย่าว่ากันเด้อนะครับผมสวัสดีพี่แบงค์นะครับผมจากน้องพันนะครับ ฝากน้องพันด้วยเด้อนะครับผมยามไหนจะได้เป็นผู้พันสมชื่อทีดอกโอ้ยผมก็งึดหลายนะครับผมนะครับผมจะจะกลับหรือยังบ่าวตุ้ยเอากลับไปไหนล่ะนะครับผม โอ้ยนะ สวัสดีนะครับผมทุกคนรอบบ้านด้วยนะครับจากน้องพันจ้ะนะครับผมหิวน้ำเอ้าหิวน้ำก็อยู่นั่นดี น้ำก็อยู่ในตู้เย็นน่ะดี นั่นดีไปเอามาตัวเนาะน้ำ น้ำแนวไหนล่ะพี่พอพี่โมส่งสติกเกอร์นะ <laughs> สวัสดีทุกบ้านด้วยจ้านะครับผมฝากน้องลินด้วยเด้อน้องลินก็ขึ้นไลฟ์ตอนสี่ทุ่มเนาะยาวๆไปนะครับผม เอาน่ะนะน้องแบงค์ให้น้ำแล้ว <laughs> น้องพันก็ให้น้ำแล้วเอาไปกินน่ะนะหกแก้วเลยนะนะ <laughs> ค่าแรงยังบ่ได้เลยแบบ <laughs> โอ้ยใจเย็นๆน่ะนะ <laughs> <laughs> ขอบพระคุณครับทุกท่านเนาะ เออ น้องพันธุ์ จัดการด่วน อ๋อ น้ำลำไย โอ๊ย คุยกับบ่าวเพชรพู้นนะ ไปช่วย สบายสาวลาวร้องเพลงเสียงหายหมดแล้ว เอ้า ดิ ไปช่วยชบาสาวลาวร้องเพลง โอ๊ย เอาปานนั้นเลยบ่ เสียงหายเลยติ โอ้ คักแท้พี่นะครับ พี่บุญปุ้ยก็หัวเราะแล้ว พ่อดองเพิ่นน่ะหัวเราะกันแล้ว พ่อดอง จู้ๆๆๆ อย่าปาก อย่าปากเพิ่นว่านะครับผม <chuckles> เออ น้องพันธุ์ก็หัวแหละ กึกๆๆๆ แล้วเพิ่นน่ะ นะครับ ค่าแรงทำงานมื้อนี้ติ อ๋อ โอเค ๆ ๆ ว่าจะอดนะครับผม มาพูดน้ำลำไยนี่อดหัวบ่ได้ว่าติ <chuckles> นะพ่อดองเพิ่นนี่คุยกันนะ พ่อดองกับแม่ดองเพิ่น ทันได้อยู่ว่าติ หิวเลยว่าติ <chuckles> น้ำลำไยว่าน้ำใสใจจริง เออ พี่มุนไอ้ปุ้ย พรุ่งนี้วันแม่จะได้อะไรเนาะจ้านะครับผม นะครับ ไปต่างประเทศเลยเรามื้อนี้ว่าติ จัดไปปานนั้นเลยติ อ๋อ มันต้องอย่างงั้นดิ อ๋อ จัดไปคุณพี่ชายนะครับผม จัดไป จัดไป จัดไปนะครับผม อ่า รีบใจ รีบใจบ่าวตุ้ย <chuckles> โอ้ย พี่มุนไอ้ปุ้ยเอ้ยนะครับผม <chuckles> ยังอยู่วัดอยู่ <chuckles> ยังอยู่วัดอยู่ เออ โอ๊ยเนาะ โอ๊ยเนาะ นะครับผม <chuckles> เดี๋ยวส่งงานจักชั่วโมงก่อนได้ สี่สิบ กว่านาทีแล้วนะครับผม ส่งงานก่อน มื้อนี้บ่ได้ไลฟ์เลยหมดมื้อเลยแต่เช้ามาจนบัดนี้ ส่งงานพี่ยูก่อน ใจเย็นนะครับผม